สวัสดีครับ DKS Around กับผมบดิสโตรชันนะฮะก็กลับมาอัปเดตข่าวสารในวงการเกมอีกเช่นเคยครับแน่นอนครับเราก็มีข่าวสารในรอบสัปดาห์มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับมีอะไรกันบ้างนะครับวันนี้ไปดูกันเลยครับผม มาที่ข่าวแรกนะครับก็เปิดตัวไปได้อย่างสวยงามทีเดียวนะครับสำหรับเกม เอฟ พี เอส นะครับในโลกดึกดำบรรพ์ที่หลายคนรอคอยอย่าง Far Cry Primal นะครับที่ตอนนี้ชาวคอนโซลน่าจะได้สัมผัสกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะและสื่อต่างๆก็เริ่มทยอยรีวิวกันมากมายนะครับและคะแนนก็ออกมาดังนี้ครับผม ซึ่งนักวิจารณ์ส่วนใหญ่นะครับให้ความเห็นว่าตัวเกมนั้นมีความแปลกใหม่จากเดิมนะครับและความแหวกจากเกม เอฟ พี เอส อื่นๆนะฮะที่เปลี่ยนจากการถือปืนนะครับมาเป็นธนูและหอกหินนะฮะและมีสิ่งต่างๆให้ค้นหามากมายนะครับและมีกราฟิกที่สวยงามรวมไปถึงระบบการควบคุมสัตว์ที่แปลกใหม่นะครับและระบบการ craft ที่ปรับให้เข้ากับยุคสมัยมากขึ้นนะฮะแต่ก็ยังมีเสียงท้วงติงในส่วนของเนื้อเรื่องที่ค่อนข้างหลวมนะฮะและภารกิจที่ค่อนข้างซ้ำซากไปหน่อยนะครับแต่โดยรวมถือว่าเป็นเกมที่ห้ามพลาดทีเดียวนะฮะใครที่สนใจเกมนี้นะครับก็ไปจัดกันที่ร้าน DKS ของเรากันได้เลยครับผม ข่าวต่อไปนะครับยังคงเป็นข่าวอย่างต่อเนื่องจริงๆนะฮะสำหรับคุณโคจิมะนะครับโปรดิวเซอร์มือทองที่ในช่วงนี้มีข่าวเกี่ยวกับเขาออกมามากมายจริงๆนะครับล่าสุดนี้เขาก็ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อเกมอย่าง GameSpot นะครับว่าเขามีความคิดที่จะขยายขอบเขตของผลงานนะครับที่เขาจะทำออกไปให้กว้างที่สุดโดยไม่ได้คิดแค่ที่วิดีโอเกมเท่านั้นนะครับแต่จะมีทั้งสินค้าการ์ตูนแอนิเมชันนะครับ figure และของเล่นอื่นๆอีกมากมายนะครับซึ่งเขาให้เหตุผลว่าการแพร่ขยายสิ่งเหล่านี้จากวิดีโอเกมไปสู่ตลาดอื่นๆนะครับเป็นการสร้าง Impact ให้แก่วงการอย่างมากนะครับและนั่นเป็นการขยายฐานของลูกค้าได้เป็นอย่างดีนะครับถ้าหากทำออกมาได้อย่างดีเยี่ยมน่าจะคาดหวังได้ว่าเราจะได้เห็นผลงานของเขานะครับออกมาโลดแล่นในวงการต่างๆเต็มไปหมดอย่างแน่นอนนะครับในอนาคตครับผม ข่าวต่อไปนะครับจัดเป็นอีกหนึ่งเกมที่มีผู้เล่นให้ความสนใจกันทั่วโลกเลยทีเดียวนะฮะสำหรับเกมที่หลายคนรอคอยอย่าง Tom Clancy The Division นะครับที่ได้สร้างสถิติใหม่ให้แก่ Ubisoft นะครับด้วยจำนวนผู้เข้าร่วมทดสอบที่มากถึง หกจุดสี่ ล้านคนทั่วโลกเลยทีเดียวนะครับนับเป็นสถิติใหม่ของเกมแฟรนไชส์ใหม่นะครับที่สามารถไต่ไปถึงระดับนี้ได้นะครับซึ่งทาง Ubisoft เชื่อว่าเกม The Division นะครับนี้จะสามารถทำสถิติสร้างยอดขายให้สูงตามยอดของผู้ทดสอบนี้ได้ด้วยนะครับซึ่งตัวเกมจะสามารถทำได้หรือไม่นั้นวันที่ แปด มีนาคมนี้รู้กันแน่นอนนะครับทั้งบน พี ซี Xbox One และ PlayStation สี่ ครับผม ข่าวสุดท้ายของวันนี้เป็นอีกหนึ่งสงครามในวงการเกมที่กำลังเริ่มต้นอย่างเงียบๆนะครับและเริ่มมีหลายค่ายนะครับโดดลงมาเล่นในวงการนี้กันอย่างมากขึ้นเรื่อยๆนะฮะล่าสุดนี้ก็มีอีกหนึ่งค่ายนะครับที่เปิดตัวเครื่อง วี อาร์ ของตนเองออกมาแล้วนะครับนั่นก็คือ Valve กับ เอช ที ซี นะครับโดยจะมีชื่ออย่างเป็นทางการว่า Vive นะครับซึ่งเจ้า Vive เครื่องนี้นะครับก็เป็นการร่วมมือกันพัฒนาระหว่างสองค่ายนี้นั่นเองนะครับซึ่งเจ้า Vive ตัวนี้นะครับก็เตรียมเปิดให้จองกันแล้วนะครับในวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์นี้นะครับและจะวางขายในเดือนเมษายนปี สองพันสิบหก นะครับโดยมีราคาขายอยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับพร้อมกันนี้นะครับก็มีตัวเกมที่ทำออกมารองรับในอนาคตเรียบร้อยแล้วนะฮะเชื่อได้เลยว่าสงครามของเครื่อง วี อาร์ ในอนาคตอันใกล้นี้นะครับจะต้องดุเดือดจากผลงานของหลายๆค่ายอย่างแน่นอนครับผม และนี่ก็คือข่าวสารทั้งหมดที่นำมาอัปเดตกันในวันนี้นะครับ อย่าลืมนะครับสามารถกด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารอัปเดตได้อย่างต่อเนื่องทุกสัปดาห์นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในเทปหน้านะครับ กับ DKS Around สำหรับวันนี้สวัสดีครับ รู้หรือไม่กับ DKS Oculus Rift นะครับเป็นอุปกรณ์ VR ที่พัฒนาโดยทีม Oculus VR นะครับ เคยระดมทุนบนเว็บไซต์ kickstarter dot com นะครับ จนสามารถทำยอดระดมทุนไปได้สูงมากถึง สองล้านสี่แสนสามหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า เหรียญสหรัฐในการระดมทุนครั้งแรกนะครับ ก่อนที่ทาง Facebook ของ Mark Zuckerberg นะครับ จะเข้าซื้อกิจการของทีมในขณะที่กำลังพัฒนาโปรเจกต์นี้อยู่ ด้วยเม็ดเงินที่สูงถึง สองพัน ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ นับเป็นการเข้าซื้อกิจการครั้งมโหฬารที่สุดครั้งหนึ่งของวงการเทคโนโลยีนะครับ ที่บริษัทยักษ์ใหญ่เข้าซื้อกิจการโดยที่โปรเจกต์ยังไม่เสร็จดีครั้งหนึ่งของโลกเลยทีเดียวนะครับ